Challenge 30 วันฉันจะสวยขึ้นวันที่ 20 เช้านี้ลุกออกจากเตียงก็คือแง้นไปทำเล็บเลยนะคะ เพราะว่าแม่นัดคิวให้เช้ามาก ร้านนี้เป็นร้านเพื่อนแม่นะคะ แล้วเราก็พกน้ำผลไม้ 9 ชนิดมากินด้วยค่ะ ทำเล็บเสร็จก็แวะซื้อของค่ะ มื้อเที่ยงวันนี้กินเป็นสลัดกับแซนด์วิชทูน่าอะโวคาโดค่ะ มีซีซ่าสลัดกับสลัดผลไม้รวมค่ะ ก่อนกลับจากโรงพยาบาลพี่ซื้อซีซ่าสลัดกับแซนด์วิชมาให้ที่โรงพยาบาลค่ะ แล้วตอนเช้าแม่ก็ซื้อสลัดมาให้กินอีก ก็คือวันนี้กินสลัดไปเลยจุกๆ อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็มานั่งสมาธิกันค่ะ แม่พามาห้างนะคะ มินก็เลยเอาเครื่องสำอางที่หมดอายุแล้วมาบริจาคด้วยค่ะ มินจะส่งไปบริจาคกับเพจนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจบริจาคเครื่องสำอางสามารถเข้าไปติดต่อทางเพจได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็มาช้อปปิ้งซื้อของกันค่ะ แล้วก็มาแวะแมคโครนะคะ ก่อนเข้าไปซื้อของก็แวะซื้อไอติม 8 บาทกันค่ะ แล้วก็มาเดินเลือกซื้อผลไม้เพื่อไปทำ ginger shot กันค่ะ ซื้อของเสร็จมินก็จะแวะร้านค่ะ เพื่อมาเตรียมวัตถุดิบ ผลไม้ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ จะมีขิง ขมิ้น ส้ม แอปเปิล เลมอน แครอท ใส่ในน้ำมะพร้าวแล้วก็ปั่นรวมกันเลยค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใช้ผ้าขาวบางกรองน้ำและแยกกากออกค่ะ แต่ถ้าใครมีเครื่องสกัดน้ำผลไม้ก็จะง่ายกว่านี้ค่ะ แล้วมินก็กรอกใส่ขวดไว้กินทุกวันเลยค่ะ กินน้ำมะพร้าวกันค่ะ วันนี้ก็จะกินสดๆจากลูกเลยนะคะ มื้อเย็นวันนี้กินเป็นสลัดอกไก่ไข่ตุ๋นแล้วก็ข้าวโพดค่ะ รีบกินแล้วก็รีบมานั่งรอที่สถานีรถไฟเลยค่ะ ระหว่างนั่งรอมินก็เอาหนังสือมาอ่านด้วยนะคะ รถไฟมาแล้วค่ะ มาตอนเที่ยงคืนพอดีเลยค่ะ ขากลับจองเป็นตู้นอนมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่นอนของมินค่ะ มินไปนอนก่อนนะคะ ฝากติดตามวันต่อไปด้วยค่ะ